เดือนมกราคมมันมีเหตุบ้านการเมืองหรือมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ถ้าร้อนๆหน่อยตัดน้ำตัดไฟนะครับของทางพม่าเขาเนี่ยว่าจะจบลงยังไงนะ
อืม อาจารย์มองว่าภาพรวมดัชนีการเมืองเดือนมกราคมเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว เฉลี่ย ห้าจุดศูนย์หก คะแนน แล้วก็จะเห็นว่าตัวดัชนีตัวที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยคือตัวสิทธิเสรีภาพของประชาชน มันมีเหตุการณ์อะไรที่มาสนับสนุนให้ตัวชี้วัดตัวนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ภาพรวมดัชนีการเมืองเพิ่มขึ้นมาด้วยไหมคะ
ผมมองว่าเรื่องเรื่องกฎหมายเท่าเทียมเนี่ยค่อนข้างชัดเจน
สมรสเท่าเทียม
ใช่ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราได้สิทธิเสรีภาพตรงนี้เพิ่มขึ้น
แต่ตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำแทบจะไม่ค่อยแตะ ห้าจุดศูนย์เลยคือเรื่องของการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเป็นเพราะอะไรคะทำไมปัญหานี้ประชาชนก็ยังคงให้คะแนนน้อยอยู่ดี
อืมอืม อืม รัฐบาลเข้ามาเนี่ยคือแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเป็นหลักจะชูเรื่องนโยบายแจกเงินแต่เรื่องการปราบโกงหรือหรือเรื่องการการต่อต้านการทุจริตเนี่ยอาจจะเบาไปทั้งนิดนึง
อือหือ มันกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองในระยะยาวของนายกอุ๊งอิ๊งไหมคะ
ตอนนี้ผมว่าปีนี้น่าจะยังไม่มีอะไรแต่อนาคตไม่แน่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็รู้ศักยภาพตัวเองตัวนี้อยู่แล้วก็เห็นความเป็นปึกแผ่นของภูมิใจไทยและเครือข่ายของเขาเนี่ยผมว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยก็น่าจะต้องผูกกันไว้ก่อนนะชั่วโมงนี้
อืมอืมอาจารย์มองว่าผลงานของนักการเมืองแต่ละคนที่เข้ามาอยู่ในโพลของเรา ถ้าในมุมของอาจารย์คิดว่าใครที่เข้าตาอาจารย์จริงๆเลยในเดือนนี้
ในมุมผมมองคุณอนุทินเนี่ยเวลาอยู่กับผู้ใหญ่อะท่านท่านจะมีทักษะมี
อือฮึ
อุปนิสัยอะไรบางอย่างที่ที่ทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดูอ่ะกว่าจะไปเป็นวันนี้ผมว่ามันใช้เวลาอยู่ตอนนี้เรามีรัฐมนตรีสามสิบกว่าท่านแล้วคนที่ได้รับความนิยมก็คือคนที่ออกข่าวการทำงานบวกกับการออกสื่อเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน
ลืมไปแล้ว อืม
ผมก็มองว่าท่านรัฐมนตรีต่างๆอย่างนี้ท่านอาจจะต้องมีทีมประชาสัมพันธ์สักนิดไหมอะไรเงี้ย
อาจจะต้องลงสตอรี่รัวๆบ้าง
ใช่
ผลงานของรัฐบาลโดยเฉพาะการแจกเงินหมื่นในช่วงก่อนโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งอบจ
อืม อืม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 
อาจารย์มองยังไงคะ
ก็ต้องพูดตรงๆก็มีผลนั่นแหละในด้านจิตวิทยานะครับไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนามันก็ต้องมีผลกับการเลือกตั้งอยู่แล้วอาจจะเจตนาดีก็ได้มันไปกดรีโมทช่วงนั้นพอดีเป๊ะ
อืม อืม อืมปัญหาทุกวันนี้ค่ะพอมันเน้นไปเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอ่าอาจารย์คิดว่าสุดท้ายแล้วการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องยังคงเป็นผลงานโบแดงของรัฐบาลเพื่อไทยได้จริงไหมคะ
อืม ผมมองว่า ระยะเวลาที่เหลืออยู่อ่ะมันก็น่าจะต้องมีโปรเจกต์อะไรที่มันผลักดันมากกว่านี้นะครับที่ที่มันจะสะท้อนจริงๆคือท้ายที่สุดเนี่ยประชาชนเนี่ยก็
อืม
ก็ยังมองเรื่องเรื่องปากท้องเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
อือฮึ ค่ะ